ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ ตามใจฉันวันนี้ ตอนนี้อยู่ณบนสะพานนะคะ อาชาสีหมอกให้ดูด้านซ้ายด้านขวา ตอนนี้เราอยู่บนสะพานแล้วนะคะ ค่ะ ด้านหลังเราจะเป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานกำลังลงสะพานอาชาสีหมอกนะคะ จะพาทุกคนนะคะ วันนี้ไปดูสถานีรถไฟของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งตอนนี้น่าจะมีเที่ยวเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวให้ถึง สถานีรถไฟก่อนนะคะ สถานีรถไฟนี้เป็นสถานีรถไฟที่อยู่มา นมนานมากมายเลยนะคะ หลายสิบปีแล้ว แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีวิ่งอยู่นะคะ ก็คือตอนนี้เราลงจากสะพานอาชาสีหมอกมาแล้วนะคะ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟ ค่ะ ข้างหน้านั้นจะเป็นสี่แยกนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไป ดูกันนะคะว่า จะมีรถไฟ อยู่กี่ขบวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปดูบรรยากาศกันจะไปเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ รถไฟแบบนี้จะไม่ค่อยมีคนขึ้นสักเท่าไหร่แล้วเนาะ น่าจะเป็นแบบแม่ค้าน่ะเขายังจะวิ่งขายของอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซื้อของมาขายเอาของไปขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวให้ถึงสถานีรถไฟก่อนนะคะ นี่เป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปค่ะ ตอนนี้เราก็วิ่งมาเจอ สถานีรถไฟไหมเนาะใช่อยู่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาทางเข้ามันเข้าทางไหนนี่ <laughs> หาทางเข้าไม่เจอ
วันนั้นก็หลง
วันนั้นเรามาเราก็หลงทีนึงแล้ว เดี๋ยวเหมือนมันต้องกลับไปอ่ะ เหมือนมันต้องกลับไป ใช่ มันต้องวิ่งกลับไปสวนกับที่เรามานี่แหละ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว มันต้องวิ่งกลับ เพราะว่า หรือไปทางนู้น นู่น มันมีถนนอยู่ตรงนู้น
เออวันนั้นเราก็มาถามเข้าทางเนี่ยมันจะไปทางนู้นยังไง
ใช่ใช่เดี๋ยวมันไปทางนู้นได้ยังไงล่ะ ใช่ป่ะ โอ้ใช่ใช่ มันต้องไปถนนนู่นน่ะ เราต้องข้ามทางรถไฟที่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวนะ ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะด้วยแหละ เคยมาแล้ว แต่ว่าเราจะไปตรงนู้นได้ยังไงอ่ะ
เอ้าเสบียงนาอยู่นี่
เราจะไปได้ยังไงนะ หรือเราต้องวิ่งย้อนกลับไปอ่ะ วิ่งโอ้นู่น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 มันมีทางที่เป็นรถ รถไปได้แหละ คือมาเนี่ยนานแล้วเนาะกี่ปีละ2 ปี
2 ปี3 ปี
2 ปี3 ปีแล้วแหละเราเคยมาแต่เราลืมแล้ว <laughs> เราลืม ต้องไปทางนู้นนี่นี่นี่ นะโอ้ถูกแล้วนี่ไงมันมีป้ายได้ไง โอ้โหแล้วเราจะเลี้ยวตรงไหน เราต้องไปเลี้ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ
<laughs> นี่ตกลงเรามาจากต่างจังหวัดนะ <laughs> เราจะใช่คนจังหวัดสุพรรณไหมอะเรายังหาทางไปสถานีรถไฟไม่เจอเลย
รถไฟมาเปล่า
ไม่มีรถไฟ
ผมไม่วิ่งแล้ว
ข้ามทางรถไฟ แล้ว ทางนี้เนอะ
เออเออใช่ใช่
ใช่ใช่ <laughs> คนสุพรรณ หน้าแตกเลย หาทางไปไม่เจอ ทางที่มันไม่ได้มาบ่อยๆอ่ะ มันก็เลยแบบว่า หาไม่เจอขออภัยเพื่อนๆนะคะ หาทางไปไม่เจอ เจอแล้วตอนนี้เราเจอแล้วเรากำลังจะพาทุกคนไปชมรถไฟ มันไม่ใช่รถไฟประจำทางที่แบบว่าเราขึ้นไปภาคเหนือภาคใต้เนาะเราเป็น บอกไม่ถูกเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วกัน เพราะว่า มันไม่ใช่รถไฟโดยสารที่ต้องวิ่งขึ้นประจำแล้วอะ ค่ะและแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ข้างหน้าทางขวามือนี้นะคะ เป็นสถานีรถไฟ สุพรรณบุรีนะคะ เดี๋ยวเรามาแล้วเราก็ต้องแวะไปถ่าย รางรถไฟ ถ่ายรางรถไฟให้ดูหน่อยนะ นี่ แม่ลงปะ แม่ลงปะ
ไม่ลง นะบอย
นี่ค่ะ สถานีรถไฟสุพรรณบุรีนะคะเขาจะมีป้าย นี่เลย แล้วก็ <laughs> มีน้องหมานั่งเฝ้าอยู่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆนะคะ ก็ ตรงนี้ จะมีรถไฟให้เห็นไหมเนาะ ก็นี่เป็นรางรถไฟ ยาวเลย แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีรถไฟจอดอยู่ เนี่ยค่ะ เป็นรางรถไฟยาวมาเลยค่ะ นี่ นี่ ก็ มันจะมีเวลาเดินรถนะคะ หมามันจะกัดไหมนี่ เวลาเดินรถก็ต้อง นี่ค่ะที่ป้ายเขียวๆ สุพรรณกรุงเทพนะคะ ต้นทางออกเวลา 4:20 นะคะ แล้วก็จะถึงเวลาประมาณ 8 โมงนะคะ จะมีแค่2รอบก็คือรอบ 4:00 กับรอบ 6:40 ไอ้ 4 โมง 4:40 แล้วจะถึงปลายทางตอน สองทุ่มสิบห้า นะคะ แล้วก็มีช่องซื้อตั๋ว นี่ ช่องซื้อตั๋ว นะคะ ก็คือมีรถไฟ2รอบนะคะ คือรอบ 4:00 กับรอบ 4 โมง 4 โมงเย็นนะคะ ก็คือมี2รอบ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นแม่ค้าเนาะ นี่ ถ้าตอนนี้มันไม่มีรถวิ่งแล้วนะ มันก็จะเงียบ บรรยากาศก็จะเงียบๆแบบนี้ค่ะ เพราะตอนนี้รถไม่มี มีทีก็คือตอน 4:20 นะคะ นี่คือสถานีรถไฟสุพรรณบุรีนะคะ วิ่ง2รอบ รอบ 4:00 กับ 4 โมงเย็น นี่ ก็คือไม่มีรถไฟให้ดูเลยเนาะ ก็จะมีเป็นเขาเรียกอะไรอะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะเป็น ตู้เก่าๆอยู่ตรงนู้นไกลๆอะค่ะ น่าจะไม่ใช้แล้ว นะคะ น่าจะไม่ใช้แล้ว อ่ะ โอเค โอเคนะคะ นี่คือ สถานีรถไฟสุพรรณบุรี นะคะ พามาดู คิดว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า
ก็ไปเลือกเอา
ณ ตอนนี้ สุพรรณมันก็มีรถไฟ แต่ว่ามันมีแค่สองเที่ยวเท่านั้น นะคะ แต่ไม่ใช่รถไฟโดยสารที่มีทั้งวันนะ ค่ะ มันก็มีแค่2รอบอย่างที่บอกเวลาไป นะคะ เพราะว่าแล้วก็สถานีตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในเมืองเลย มันออกจากเมืองมานิดนึง ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราพามาชมตู้รถไฟตู้เก่าๆนะ น่าจะไม่ใช้แล้วอะ เพราะว่ามันก็มีการขึ้นสนิมอยู่นะ เนี่ยค่ะ มีการขึ้นสนิมอยู่ เขาก็จอดทิ้งไว้ไม่ใช้แล้ว เนี่ยค่ะ ข้างในก็เป็นของที่แบบว่า เก็บเศษอะไรต่ออะไร เนี่ยค่ะ นี่คือรถไฟตู้เก่าๆที่ไม่ใช้ จอดไว้ เก็บของอะไรไม่รู้อยู่ข้างในพวก ท่อพวกอะไรอยู่ข้างในอะค่ะ อันนี้ไกลลิฟต์นู่นก็คือเมื่อกี้ที่เราไปจอดตรงสถานีนะคะ ตู้เก่าๆเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือทางรถไฟ ทางรถไฟนี้ก็จะไปนู่นนะคะ จะเห็น วัดป่าเลไลของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เพราะว่าทางรถไฟนี้อยู่ด้านหลังของวัดป่าเลไลค่ะ ทางรถไฟ พาเพื่อนๆเดินทางรถไฟ นี่ค่ะ <laughs> เป็นไงกันบ้างคะ พามาชม ทางรถไฟ นะจะเห็น โบสถ์อยู่ตรงนู้นนะคะ วัดป่าเลไล แล้วก็ส่วนทางนี้ตรงเข้าไปนี่ก็จะเป็นเข้าไปในเมืองสุพรรณนะคะ นี่จะเป็นบริเวณ ทุ่งนา เพราะว่าสถานีรถไฟนี้มันจะอยู่หลังออกมาข้างนอกตลาดนะคะ ไม่ได้อยู่ในตลาด นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะ ให้กำลังใจเราขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ก็วันนี้คลิปพามาชม ทางรถไฟนะคะ ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต้องบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ